หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆ ก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม eFootball อีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ ก็รอบนี้ก็เป็น Player of the Week UCL Player of the Week ม่วงเลย ก็บอกตามตรงว่าค่าพลังเด็ดมาก คือผมก็เหมือนที่ผมเคยบอกไป ผมรู้สึกว่าภาคนี้พวกการ Player of the Week ค่าพลังเริ่มเวอร์แล้วนะ เอาจริงภาคที่แล้วผมเล่นอ่ะ มันมีหลาย ๆ ตัวที่แบบว่าสะสมนะ หลัง ๆ ไม่ค่อยจะมีตัวสะสมเลยที่สังเกตได้ ตั้งแต่เริ่มปลายๆภาคที่แล้วและเหมือนเริ่มจะ buff ให้ค่าพลังมาเยอะมากกว่าที่คิดสำหรับ Player of the Week ทั้ง Player of the Week แล้วก็ Player of the Week UCL เลย หลายตัวเด็ดมาก ๆ เลย แล้วก็ผมก็อยากได้หลายตัวเลยด้วย ก็ใครที่สนใจที่จะเติมเปิดแพ็คนี้ผมขอแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดไว้ด้วยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ มากันที่ตัวแรกเลยลูคัสเบิร์กวาว box to box form Unwavering หรอ ค่าพลังก็ไม่ได้มาบ่อยๆอ่ะ ก็บอกตามตรงว่า speed 87 acceleration 86 ก็ไม่ได้ช้าสำหรับ box to box physical contact 79 ก็พอมี balance 84 ก็ได้ stamina 90 ค่าพลังเกมรับก็ดี เนี่ย มันประมาณ 80 นิดๆ 80 ก็พอนะสำหรับผม box to box แล้วก็มีค่าพลังเกมรุก ball control 88 dribbling 82 แต่ vision 86 แอบกักไปหน่อย น่าจะให้มาประมาณนี้ได้ป่ะเนี่ย เออ ถ้าเพิ่มมาให้หน่อยก็ได้ low pass 88 ดี long pass 82 ดี finishing 70 ก็ไม่ได้คมมากสำหรับ box to box ที่เลี้ยงบอลได้ส่งได้ค่าพลังเกมรับได้ speed ไม่ช้าความแข็งแกร่งพอมีขอ double touch ได้ป่ะ เดี๋ยวให้ใช้งานได้เลยฮึบโอ้โหไม่มี double touch ว่ะ แล้วมันเพิ่ม skill ไม่ได้ ก็มีทั้ง skill ส่ง skill ยิง skill เกมรับนิดหน่อยแถมมาแต่เด่นไปทางด้านเหมือนพวก skill ส่งมากกว่า เหมือนไม่ใช่ box to box เลยสำหรับ skill เหมือนสไตล์ออเชสอะไรประมาณนี้ บอกตามตรงว่าใช้ยาก ไม่มี skill เล่นท่า แล้วก็ค่าพลังก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะมี box to box ที่เก่งกว่าตัวนี้แหละสำหรับเบิร์กวาวผมให้เฉยๆนะ ไป เฉยๆ ตัวต่อไปก็เป็นเจเรนิโมลูลี่ลูลี่ offensive goalkeeper form standard ค่าพลังโกก็ได้อยู่นะ jump 70 ก็ไม่ได้แย่ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นหรอก jump อ่ะคือมีผลนิดเดียวจริงๆ แต่ค่าพลังโกบอกตามตรง โอเค คือถ้ามี low punt ผมให้ใช้งานได้นะ มี low punt มามี low punt ด้วย แล้วก็ค่าพลังโอเค แต่ว่าไม่อยากจะให้สุดโหดเพราะสุดโหดเอาจริงๆผมว่ามันต้องฟอร์ม Unwavering ว่ะ พวกฟอร์ม standard ผมไม่ค่อยให้สุดโหดจริงๆ ถ้าไม่ได้ค่าพลัง 90 หมดอะนะ ใช้งานได้นะ ไป ใช้งานได้ ตัวต่อไปก็เป็นมาคัสมาคุสตูลาม Fox in the Box form Unwavering ท่ามันอย่างเท่ speed 91 acceleration 86สำหรับสูง 192 ก็ไม่ได้ช้า jump 84 ก็โอเค physical contact 89 แข็ง Stamina 85 โอเค Offensive Awareness 88 Fox in the Box ที่ Offensive Awareness น้อย เอาจริงๆ ผมแอบรู้สึกว่าเล่นยากนะ ภาคเนี้ย ball control 82 dribbling 85 Transition 80 เลี้ยงบอลโอเค finishing 89 โอเค header 89 โอเค boost ไม่ได้มีผลต่อการเล่นเท่าไหร่ ถามว่าใช้ได้ไหมบอกตามตรงเก่งนะ ตูรามบอกตามตรง แต่เสียดายอ่ะ ผมว่า Offensive Awareness ค่อนข้างที่จะมีผลนะ น่าจะ 90 ไปเลยขั้นต่ำมันก็กักไปไหนวะ เอาดีๆ ส่วน skill ก็กองหน้าสายมงอยู่แล้วสายจบสกอร์ speed มีความแข็งแกร่งมีเลี้ยงบอลได้ ยิงคม ถึงแม้ว่าจะเป็น Fox in the Box แต่ว่าตัวใหญ่เก็บบอลอยู่กับตัวได้ ผมให้ใช้งานได้นะ ไป อยู่ข้างหน้าเจเรนิโม ตัวต่อไปก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ด Prolific Winger form standard รับไม่ได้ว่าสีเสื้อบาซ่าแล้วยิงอย่างคมเล่นอย่างเก่ง วิ่งไวมาก speed 93 acceleration 92 แต่ boost shooting เนี่ยก็เอาดีๆ boost shooting ผมว่า boost มันดีอยู่นะ เออ แต่ว่าไม่มี boost ก็ใช้ได้นะแรดฟอร์ด วิ่งไว physical contact ก็พอมี balance 81 ดี stamina 82 ดี Offensive Awareness 82 ball control 88 dribbling 90 transition 86 เลี้ยงบอลก็ได้ ยิง finishing 85 เอาจริงๆก็ไม่ได้คมขนาดนั้นนะ แต่ก็พอมีความคมต่อให้ไม่มี boost ก็เหลือ 82 ก็ prolific ชั้นนำวิ่งไวเลี้ยงบอลได้ ยิงคมความแข็งแกร่งพอมี skill แรชฟอร์ดก็double touch long range curler เน้น shooting ต้องมีอยู่แล้วล่ะยิงขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าไม่มี skill ส่งเลยเหรอ one touch pass through passing อะไรพวกนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อะแรชฟอร์ดจริงๆ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะสำหรับเกมนี้ แล้วร่างนี้มันมีความแข็งแกร่งแถมมาด้วย ก็ถ้ามี boost ก็ใช้งานได้ ไม่มี boost ก็ใช้งานได้ แต่ไม่ถึงกับสุดโหด skill ก็กองหน้าสายจบ ปีกสายจบ แต่ว่าผมว่าเล่นกองหน้านี่ อาจจะต้องเม้มหน่อยอ่ะ เออ เม้มยิงหน่อยอ่ะ finishing มัน 85 นะ ผมว่าไม่พอสำหรับกองหน้าแต่เล่นเป็นปีกโอเคมาก ใช้งานได้นะ ไปอยู่ตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวต่อไปก็เป็นดูซานวลาโฮวิก goal poacher สองเท้า form inconsistent แต่ค่าพลังเก่งกว่าตูรามตัวเมื่อกี้ปะดูซานเป็น goal poacher สองเท้า speed 90 acceleration 88 สไตล์ goal poacher ด้วยอะ speed 90 acceleration 88 ไวมากด้วย contact 88 แข็ง stamina 84 offensive awareness 91 แต่ว่าถ้าไม่มี boost ดู drop ไปเลย แต่ถ้ามี boost วิ่งก็ไวเลี้ยงบอลดี ball control 86 dribbling 86 transition 80 เลี้ยงบอลก็ดี finishing ถึง 89 ถึงแม้ว่าคมอาจจะหายไปหน่อยแต่ก็เพียงพอแล้ว ถ้ามี boost สุดโหดสองเท้า goal poacher skill ก็มี through passing ด้วยเหรอ มี through passing มี pinpoint ด้วย long range curler long range shooting แล้วก็มี heading อะไรพวกนี้ ก็กองหน้าสายจบอะสำหรับดูซานแล้วค่าพลังเล่นง่ายมาก ตัวใหญ่ แข็งเร็วคม เก็บบอลอยู่กับตัวได้ สไตล์ดีด้วย แต่ว่าถ้าไม่มี boost ผมบอกตามตรงใช้งานได้นะ แต่ถ้ามี boost อยู่ตอนนี้สุดโหด ข้อเสียเดียวเลยก็คือ form inconsistent แล้วก็ต้องรอ boost นี่แหละ ไป ตอนนี้มี boost อยู่สุดโหดเลย ตัวต่อไปก็เป็นคาริมมาเดเยมี่ hole player form inconsistent speed 94 acceleration 93 ไว physical contact 71 น้อยไปหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ตัวที่แข็งอะไรขนาดนั้นแต่สูง 180 นะ balance 88 stamina 85 อเดเยมี่เอาจริงร่างนี้ดูเก่งนะ Offensive awareness 86 ball control 88 dribbling 90 Tight possession 88 low pass 82 finishing 85 hole player ที่เลี้ยงบอลได้ ยิงคมวิ่งไว แล้วก็ดันส่งได้อีก แล้วก็แน่นอนยังไงก็ต้องสุดโหดว่ะ ค่าพลังอย่างนี้ตำแหน่งที่ให้มาก็โอเคด้วย SS MF ไม่ off style เป็นปีกก็เก่ง skill double touch long range curler long range shooting มี sole control through passing ด้วย cut behind and turn ด้วยแน่นอนว่ะสำหรับผมอเดเยมี่สุดโหดนะ เป็นตัวที่น่าสนใจก็เหมือนเดิมข้อเสียเดียวเลยก็คือเรื่องของฟอร์มส่วนตัว ฟอร์ม inconsistent นะ แปลอเดเยมี่ไปอยู่ข้างหน้าวลาโฮวิก ตัวต่อไปก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ prolific winger ฟอร์ม standard มี double touch แล้วดูค่าพลังดิ เออ บอกตามตรงว่าโคตรเก่งมาติเนลลี่เก่งมาก เป็นปีกที่เก่งมาก speed 97 acceleration 95 แต่ว่าไม่มี boost ก็ยังเก่งไวอยู่ stamina 87 balance 90 offensive awareness 86 ball control 89 dribbling 91 tight possession 88 low pass 80 finishing ถึง 83 prolific ที่วิ่งไว balance ดีเลี้ยงบอลได้ส่งได้ยิงคม offensive awareness 86 ก็หาช่องดีมาก แล้วมี double touch long range curler มี through passing cut behind and turn first time shot สุดโหดมาติเนลลี่บอกตามตรงว่าเป็น prolific ที่ค่าพลังเยอะมากเลยนะ วิ่งไวมากนะ สูง 178 เนี่ย แล้วก็ไปกับการที่balance ดีขนาดนี้ด้วย แล้วก็offensive awareness 86 เยอะขนาดนี้ด้วย แล้วก็ยิงคมอีกต่างหาก สุดโหดแปลมาติเนลลี่ไปอยู่ข้างหลังอาเดเยมี่อ่ะ ตัวต่อไปก็เป็นมาควินยอส destroyer ฟอร์ม Unwavering boost counter แต่ถ้ามี boost ค่าพลังเกมรับก็ 90 แล้วก็ 94 engagement tackling 93 speed 85 acceleration 80 ถึงแม้ว่าปลายจะ 85 แต่ออกตัว 80 ผมบอกตามตรงว่าไวนะกองหลังไม่น่าจะต้องการพื้นที่วิ่งเยอะขนาดนั้น ผมว่าอาจจะ speed ต้นอาจจะดูสำคัญมากเลยนะสำหรับกองหลังอะ่ะ แต่ speed ปลายก็ต้องมีไว้บ้างแหละ physical contact 89 jump 91 โอ้แต่ว่าถ้าไม่มี boost นี่ physical contact เหลือ 86 นะ jump 91 ดีแล้วส่วนสูงก็ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้น skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 7 7 skill หายไป skill หนึ่งเป็น acrobatic clearance ไม่รู้แอบ bug หรือเปล่า แต่ก็ถ้าไม่ bug ก็ยังไงก็เพิ่มไม่ได้อยู่ดีนะ เป็น skill ที่โอเคไม่มีก็ได้อย่างอื่นค่อนข้างทำได้ดี วิ่งไว ความแข็งแกร่งดี ความพลังเกมรับดี มีเรื่องของการส่งบอลแถมมาด้วย แต่ว่ามันต้องรอ boost นะ จริงๆ ถ้าไม่มี boost ผมว่าใช้ยากไปหน่อย ความแข็งแกร่ง 86 มันน้อยเกินไป ผมให้สุดโหดนะ ตอนนี้มันมี boost อยู่ แต่ถ้าไม่มี boost ก็ใช้งานได้นะ ไป ตัวสุดท้าย ตัวต่อไปก็เป็นฟิลโฟเดน creative playmaker ฟอร์ม Unwavering speed 87 acceleration 91 ก็ไวแล้วสำหรับครีเอทีฟเอาจริงๆ balance 92 ด้วย stamina 86 offensive awareness 82 ball control 91 dribbling 90 tight possession 91 low pass 86 low pass 88 finishing 81 โคตรจะ perfect สำหรับ creative playmaker และสำหรับโฟเดนน่าจะเป็นร่างแรกเลยหรือเปล่าที่เป็นฟอร์ม Unwavering ถ้าผมจำไม่ผิด ผมเปิดแทบจะได้ทุกร่างเลยนะ Player of the Week มันเป็นฟอร์ม standard ซึ่งแล้วฟอร์ม drop ไปช่วงหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ลงด้วยเป็นฟอร์ม C ตลอดเลย แล้วนี่เป็นฟอร์ม Unwavering แล้วด้วย บอกตามตรงถ้าฟอร์มเหลือ C ก็ยังจะหัวตั้งให้อยู่บ่อยๆ วิ่งไว เลี้ยงบอลดีส่งดียิงคม ไม่ได้มาบ่อยๆสำหรับครีเอทีฟฟิลโฟเดนค่าพลังขนาดนี้ เก่งมากแล้ว skill ก็ double touch long range curler long range shooting through passing weighted pass chip shot control cut behind and turn ฟิลโฟเดนบอกตามตรงว่าสุดโหดว่ะ เป็น creative playmaker ชั้นนำเลย skill ยิง skill ส่ง skill เล่นท่ามี ถึงแม้ว่าจะไม่มี sole control แต่ว่าก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไร เป็นฟิลโฟเดนที่เล่นง่ายมากเดี๋ยวดูตำแหน่งที่ให้มาดิ เหมาหมดแผงรุกมีแค่ CM กับกองหน้าที่ off style อย่างอื่นเล่นได้หมดไม่ off style สำหรับครีเอทีฟสุดโหดแปลโฟเดนบอกตามตรงตัวแรกเลยว่า ตัวต่อไปก็เป็นโรดิโก้ hole player ค่าพลังมันดี form unwavering ด้วย คือเสียดายจริง ๆ นะ มันไม่ให้เล่น SS ได้อะอาจจะกลัวโกงไปมั้ง speed 93 acceleration 95 โคตรไว balance 92 ดีมาก stamina 86 ดี offensive awareness 88 ball control 90 dribbling 94 transition 92 เลี้ยงบอลโคตรดี finishing ถึง 84 บอกตามตรงว่าค่าพลังเยอะมาก ค่าพลังเยอะที่สุดในแพ็คแล้ว บอกตามตรงค่าพลังแบบนี้คือเป็น epic ได้เลยนะโรดิโก้สำหรับผมอะวิ่งไวมากเลี้ยงบอลดีมาก ยิงดีมากแน่นอน ผมว่ามันเล่นกองหน้า off style ก็ยังเล่นได้ เพราะว่ามี offensive awareness ถึง 88 เลยนะ ซึ่งเพียงพอนะสำหรับผม 88 ขั้นต่ำประมาณ 88 87 อะเล่น off style กองหน้าไปเนี่ยผมว่ามันหาช่องได้อยู่แหละ ส่วน skill ก็ double touch acrobatic finishing flip flap sole control long range curler through passing โอ้โห skill ยิง skill เล่นท่า skill ส่งวิ่งไวมากเลี้ยงบอลดีมาก ยิงคม form unwavering สไตล์ hole player แต่เสียดายตำแหน่งน้อยไปหน่อยแต่ก็สุดโหดโรดิโก้เป็นข้อเสียเดียวนะสำหรับผมคือเล่นตำแหน่งได้น้อย ถ้าเล่น AMF ได้นะ ถึงแม้ว่าค่าส่งมันจะน้อย SS ก็ได้เน้นยิง เพราะฉะนั้นผมให้อยู่ตัวที่ 3 นะ และก็ตัวสุดท้ายของแพ็คพี่ยักษ์เวอร์จิลฟานได build up form unwavering ไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะแยะเลยครับทางเกมรับดีมาก speed 86 acceleration 76 ก็ไม่ได้ช้าด้วยอ่ะ ร่างเนี้ยเราพี่ต้องแดก91 jump 89 stamina 86 ส่วน skill เกมรับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 skill ครบ นี่เป็นฟานไดร่าง Player of the Week ที่เก่งที่สุดแล้วป่ะ ผมว่าน่าจะเป็น Player of the Week ของฟานไดที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ค่า header อะไรพวกนี้ค่อนข้างทำได้ดีมาก ๆ เลยด้วย เอาขึ้นมาเตะมุม ผมว่ามงได้หลายลูกอยู่นะ ค่าพลัง header ขนาดนี้แน่นอนสำหรับฟานไดสุดโหด แต่ถามว่าคือที่สุดของแพ็คไหมบอกตามตรงว่าไม่นะ ผมว่าโฟเดนอะสำหรับผมคือที่สุดคือฟานไดผมว่าค่าพลังบานเนี้ยมันก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าซาลิบาร่างแพ็คทีมชาติเลยนะเว้ยเออจะไปพูดถึง AI นะไม่เชื่อ มีแค่ตำแหน่งโกเท่านั้นแหละที่ AI มันจะมีผลนะไปอยู่ข้างหลังโรดิโก โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week UCL ก็ดูดิ น่าเปิดกว่าเขียวเยอะเลยป่ะ มีตัวสุดโหดเยอะมาก แต่ก็มีตัวเฉยๆ ตัวใช้งานได้อยู่ ส่วนตัวแน่นอนผมอยากได้โฟเดนนะ ผมอยากได้ที่สุดแล้วเออโฟเดน แต่เพื่อนๆก็อาจจะคิดไม่เหมือนผมใช่ปะล่ะแต่แน่นอนมันเล่นได้หลายตำแหน่ง แล้วก็ค่าพลังเยอะมาก แล้วก็ form unwavering ด้วยโฟเดน skill เล่นท่าก็มี skill ส่งก็มี skill ยิงก็มี มันอ่อนตรงไหนวะ ก็เหมือนเดิมมันทุกคนที่ผมจะอันดับไปอ่ะไม่ต้องเชื่อนะ ใครได้ตัวไหนไปลองเล่นเองก่อนนะ เพราะแต่ละคนก็มีตัวเล่นเข้ามือไม่เหมือนกันนะ ก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ วันนี้แค่นี้เราเจอกันคลิปต่อไปครับ